สวัสดีค่ะ โค้ช Sirorat ค่ะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันวิธีตัดต่อวีดีโอแบบง่ายๆค่ะ จะใช้แอป Kinemaster ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องไปโหลดแอป Kinemaster ก่อนนะคะ ที่ Play Store ค่ะ ค่ะ อ่าพอดีอ่า เราก็พิมพ์ Kinemaster ค่ะ ตอนนี้ก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ ก็เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ ค่ะ แอป Kinemaster นะคะ เป็นแอปตัดต่อวิดีโอ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือ เหมือนรูปนาฬิกาแล้วก็มีตัว K อยู่ข้างในค่ะ แล้วเราก็อัปโหลดเลยค่ะ แต่พอดีเครื่องนี้อัปโหลดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปที่ แอป Kinemaster เลยค่ะ เราก็เข้ามาที่แอป Kinemaster เลยค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ ค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ เราก็มากดตรงเครื่องหมายบวกค่ะ คือแอป Kinemaster เนี่ย ก็จะมีแบบว่าใช้ฟรีค่ะ ใช้ฟรีก็จะมีลายน้ำ ถ้าเรา จ่ายเงินเราก็จะไม่มีลายน้ำนะคะ เราก็กดเข้ามาเลยค่ะ แล้วเราก็มาเลือก รูปแบบนะคะ ก็คือเอาหนึ่งต่อหนึ่งก็แล้วกันนะคะ เพราะว่า หนึ่งต่อหนึ่งค่ะ ทีนี้เรามาหารูปพื้นหลังก่อนค่ะ สมมติ เราใช้สีขาว นะคะ เราใช้รูปพื้นหลังสีขาว แล้วเราก็มากดตรงเปลี่ยนสีนะคะ สมมุติว่าเอาสีสีแดงก็แล้วกันค่ะ แล้วก็กดตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ ก็จะได้รูปพื้นหลังที่ ตอนแรกเป็นสีขาวค่ะ คือถ้าเราเลือกสีขาวเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ได้ค่ะ ค่ะ ทีนี้เราได้มาแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็เข้ามาตรง Player เลยค่ะ เข้ามาตรง Player นะคะ แล้วก็เข้ามาตรงคำว่า Media ค่ะ ทีนี้เราก็มาเลือกวิดีโอที่เราจะเอา มาตัดต่อค่ะ สมมุติว่าเลือกอันนี้ก็แล้วกันเป็น เป็นแอป fingo ค่ะ แล้วก็ ใช้มือเลื่อนเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ค่ะ เราก็ใช้มือเลื่อนเลยตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็มากดเครื่องหมายถูกตรงนี้นะคะ เสร็จเราก็พิมพ์ตัวหนังสือซะหน่อยค่ะ ว่า วิธี วิธี ตัด วิธีตัดต่อวิดีโอ แบบง่ายๆ ตัดต่อวิดีโอ วี วิดีโอ แบบง่ายๆค่ะ ค่ะ แล้วเราก็กดตรงเครื่องหมายถูกนะคะ ทีนี้เราก็เปลี่ยนสีตัวหนังสือค่ะ สมมติว่าเอาตัวหนังสือ เอาตัวหนังสือสี สี สีฟ้าฟ้านี่ก็แล้วกันนะคะ ฟ้าฟ้านะคะ แล้วเราก็มาเปลี่ยนฟอนต์ค่ะ แล้วก็มากดตรง A A A เล็กกับ A ใหญ่ค่ะ แล้วเราก็มากดตรงภาษาไทยค่ะ แล้วเราก็มาเลือกค่ะว่าเราจะเอาฟอนต์แบบไหนค่ะ สมมุติว่าเอาตรงนี้ก็แล้วกันค่ะ แล้วเราก็มากดถูกค่ะ เราก็จะได้อ่า ตัวหนังสือตัวที่ใหญ่ขึ้นค่ะ ทีนี้ตรงนี้อ่า มันก็มองไม่ค่อย ไม่ค่อยชัดนะคะ เราก็เลื่อนเลื่อนลงมาค่ะ เพื่อจะมาใส่ สีพื้นหลังค่ะ ถ้าใส่สีดำอ่ะ วิธีตัดต่อวิดีโอแบบง่ายๆ นะคะ สมมุติว่าใส่สีพื้นหลังเป็นสีดำก็แล้วกันนะคะ ค่ะ เราก็มากดเครื่องหมายถูกเลยค่ะ แล้วเราก็กดออกมาค่ะ ตรงนี้เราก็มาตั้งชื่อหน่อยค่ะว่า ตัดต่อวิดีโอ วิดีโอ เดี๋ยวเราลองมารีวิวดูค่ะ ค่ะ ทีนี้พอตัดต่อวิดีโอเสร็จนะคะ สมมุติว่าเราจะเปลี่ยนพื้นหลังก็ได้ค่ะ เมื่อกี้เป็นสีดำใช่ไหมคะ เปลี่ยนเป็นสีขาวก็ได้ค่ะ เปลี่ยนเป็นสีขาว เดี๋ยวตัวหนังสือเปลี่ยนเป็นสีแดงก็ ตัวหนังสือเปลี่ยนเป็นสีแดงค่ะ ค่ะ ทีนี้ แล้วก็ลากมา ค่ะ ตรงนี้ตรงนี้ต้องลากให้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 ยาวกว่าวิดีโอนะคะ ตรง พื้นหลังค่ะ ค่ะ ตอนนี้ยาวกว่าวิดีโอแล้วค่ะ ถ้าเราต้องการตัวหนังสือเนี่ย ให้มันอยู่ตลอดไปเราก็ เราก็ลากตัวหนังสือมาเนี่ยให้ ให้ยาวไปให้สุดวิดีโอเลยค่ะ ค่ะ ให้ยาวให้สุดวิดีโอเลยค่ะ ทีนี้เรามาทำหน้าปกกัน หน้าปกก็ทำแบบง่ายๆนะคะ เรามากดตรง สี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ตรง ตรงซ้ายมือค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมที่เป็นกรอบๆตรงนี้นะคะ เพื่อจะทำรูปหน้าปกค่ะ ทำแบบง่ายๆค่ะ คือ สำหรับคนอื่นทำยังไงไม่รู้นะคะ แต่ว่าตัวเองนี่จะทำแบบง่ายๆค่ะ ก็คือจะมีรูปสี่เหลี่ยมอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วเราก็กดข้างบนสุดนะคะ ก็คือ จับภาพและบันทึกค่ะ เพื่อจะทำหน้าปกค่ะ ตอนนี้เราใส่หน้าปกซะหน่อยนะคะอ่าค่ะ ใส่หน้าปกเข้าไปค่ะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้หน้าปกแล้ว แต่ ทีนี้ Youtube เนี่ย คือเขาจะเลือก หน้าปกที่ไม่ค่อยสวยให้เรานะคะ เราจะต้องไปเปลี่ยนที่ Youtube Studio อีกทีนึงนะคะ ตอนนี้ก็ตัดต่อเสร็จแล้ว นะคะ เราก็มา มาส่งออกค่ะ ส่งออกก็คือมากดตรงคำว่า แชร์ตรงนี้นะคะ เป็นนะคะ กดตรงแชร์ค่ะ ส่งออกเลยค่ะ แล้วเราก็มากดตรงคำว่า export ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็รอ รอให้โหลดออกไปที่หน้าแกลเลอรี่ของเราค่ะ ก็ตรงนี้ก็จะจะรอหน่อยนะคะ เพราะว่าจะนานหน่อยบางที ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่ที่เน็ตด้วยนะคะ ถ้าเน็ตแรงๆก็จะเร็วค่ะ บางทีเน็ตไม่แรงก็จะช้าตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็อัปโหลดเสร็จแล้วนะคะ พออัพพออัปโหลดเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ทีนี้จริงๆอ่ะเราจะไปโพสต์ที่นู่นเลยก็ได้ค่ะ แต่สำหรับตัวเองเนี่ย อ่า ก็คือจะทำแบบว่าอ่า จะโพสต์จะโพสต์ตรงนี้เลยค่ะ ก็คือแชร์ค่ะ คือมากดตรงคำว่าอ่าแชร์ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะเห็น Youtube นะคะ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ แต่ว่าเราจะต้องไปแก้ไขที่ Youtube Studio อีกนะคะ เรากดเข้าไปตรงที่ Youtube เลยค่ะ แล้วเราก็มาตั้ง เราก็มาพิมพ์ชื่อค่ะ วิธี วิธี ตัด ต่อวิดีโอแบบง่ายๆนะคะ แบบง่ายๆ ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ตรงคำอธิบายก็ วิธี ก็คือพอตัดต่อเสร็จแล้วเราก็อัปโหลดลง Youtube เลยค่ะ แต่วิธีอัปโหลดอ่ะ จริงๆมันก็มีหลายวิธีค่ะ แต่สำหรับตัวเองเนี่ย จะใช้คำว่าแชร์ แล้วก็ไปแก้ไขตรง Youtube Studio นะคะ วิธีตัดต่อวิดีโอแบบง่ายๆ แบบง่ายๆ ค่ะ ตรงนี้ก็เรียบร้อยค่ะ เราก็มากด ตรงนี้เลยนะคะ ก็คือกดโพสต์เลยนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ ตอนนี้ก็จะโพสต์ลง Youtube แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ เก้าสิบหก ค่ะ ก็คือจะอยู่ที่เน็ตเหมือนกันนะคะ ถ้าเน็ตเร็วก็ จะเร็วมากตรงนี้นะคะ ถ้าเน็ตช้าก็จะจะช้าเป็นช้ามากเหมือนกัน ค่ะ ทีนี้อ่ะ เดี๋ยวเราออกจากหน้านี้ไปเลยนะคะ ค่ะ ปิดไปเลยก็ได้ค่ะ เพื่อจะไปที่ Youtube Studio นะคะ แล้วก็มาเข้า Youtube ค่ะ ที่เป็นรูปฟันเฟืองค่ะ เออ กดผิดค่ะ เพื่อจะเข้ามาแก้ไขค่ะ ค่ะ ทีนี้ก็ มาแล้วนะคะ วิธีตัดต่อวิดีโอง่ายๆค่ะ เราก็มากดเลยค่ะ พอกดตรงนี้นะคะ เราก็มากดตรงรูปดินสอนี่นะคะ แล้วเราก็มากดตรง การตั้งค่าขั้นสูงค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะถามเราว่าวิดีโอนี้ทำมาเพื่อเด็กไหมอะไรเงี้ย เราก็เข้ามาตรงคำว่าไม่ได้เลือกค่ะ แล้วเราก็มากดตรงคำว่าไม่วิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กนะคะ เราก็มากดตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็มากดบันทึกเลยค่ะ เพราะรู้สึกว่าจะนานแล้วเดี๋ยวค่ะ เสร็จ เราก็มากดตรงรูปดินสออีกค่ะ เพื่อจะมาใส่หน้าวิดีโอเอ่อใส่หน้าปกค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มากดตรงแก้ไขภาพขนาดย่อค่ะ บางทีเขาก็จะใส่ไปสวย แล้วก็กดเข้าไปตรงภาพขนาดย่อที่กำหนดเองค่ะ จริงๆอันนี้ก็ใช้ได้แล้วล่ะ แต่ให้ดูค่ะ เราก็มาเลือกภาพนี้เลยนะคะ เราก็เลื่อนได้ค่ะ เราก็เลื่อนว่าจะให้อยู่ยังไงค่ะสมมติว่าเอาไว้กลางๆค่ะ เราก็เลือกเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มากดบันทึกค่ะ แล้วเราก็มากดรูปดินสออีกค่ะ ก็คืออ่า ค่ะ เราก็มามาใส่ตรงคำว่าเป็นสาธารณะค่ะ เป็นสาธารณะ ค่ะ เพยีท เพลิสก็คือใส่ตรง fingo ค่ะ ค่ะ แล้วตรงแท็กตรงนี้นะคะ เราก็พิมพ์คำว่า fingo ตรงนี้ต้องใส่ ลูกน้ำด้วยนะคะ เพื่อให้ตัวติดกันค่ะ แล้วเราก็มาใส่คำที่มีอยู่ก็คือตัดต่อวิดีโอค่ะ ตัดต่อวิดีโอ ค่ะ ค่ะ ก็พอแล้วค่ะ แล้วก็มาบันทึกเลยค่ะ คือถ้าเราจะแก้ไขนะคะ เราต้องมาแก้ไขที่ Youtube Studio นะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ ตอนนี้อ่ะก็เสร็จละ ออกจากหน้านี้ไปเลยนะคะ ค่ะ สมมติว่าเสร็จแล้วนะคะ ปิดไปก่อนค่ะ เราก็มาที่ Youtube เลยค่ะ อ่า มาที่หน้า Youtube ของเราเลยนะคะ มาที่หน้าของเราเลยนะคะ กดรูปอ่าช่องของเราเลยค่ะ มุม มุมขวาค่ะ มาดูค่ะ ค่ะ อ่ะ ตอนนี้ก็พร้อมดูแล้วนะคะ แต่ถ้าเราไม่ดีตรงไหนเราก็กลับไปแก้ไขอีกค่ะ ยังไงก็คลิปนี้ก็อ่า อ่ายังไงก็สำหรับคนที่เข้ามารับชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ